ปริศนาส่งท้ายปีกระต่ายสลายขั้วที่ยังฟันธงกันไม่สะเด็ดน้ำก็คือ กรณีท่านนายกสูงยาวถุงเท้าแดงของเล็กเลียบด่วน เศรษฐาทวีสิน ลงนามคำสั่งวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา โยกย้ายสลับงานรองนายกสามคน ให้รองตุ๋ยพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค ไปกำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรม แทนสมศักดิ์เทพสุทิน ส่วนรองสมศักดิ์นั้นได้รับมอบหมายให้ไปกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข แทนภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกเจ้าของฉายา รองกองงานอะไรอะไรต่อมิอะไร ก็โยนมาให้ท่านรองกอง เอ้ย รองกอง นี่แหละนะล่าสุดนายกโยนตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา ร่างพรบงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาให้อีก ก็ขอเตือนท่านรองกองว่าอย่าล้อเล่นกับกฎหมายงบประมาณนะครับ โปรดพกยาหอมยาดมไปเยอะๆ กลับมาที่เรื่องกระทรวงยุติธรรม ทำไมต้องเด้งสมศักดิ์ให้บริการพีระพันธุ์ ส่วนใหญ่ฟันธงกันว่าเป็นเพราะสมศักดิ์ให้สัมภาษณ์แบบอัดยับข้าราชการกระทรวงยุติธรรม โดยเฉพาะกรมราชทัณฑ์ว่าล้มเหลวในการทำงาน การชี้แจงเรื่องระเบียบราชทัณฑ์คุกนอกเรือนจำเลยโดนโยก มีคำถามว่า อ้าว คำสั่งนายกลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะ แต่ท่านสมศักดิ์พูดวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมแน่ฝ่ายที่เชื่อว่าถูกโยกเพราะเรื่องนี้ก็อธิบายว่าเรื่องวันที่ลงนามคำสั่งนั้นจะลงวันที่เท่าไหร่ก็ได้ แต่เอาเป็นว่าเรื่องนี้นายกไปกระซิบบอกรองตุ๋ยพีระพันธุ์ให้รับทราบตอนเลิกประชุมครม.วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมแล้ว การสับขาหลอกลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจึงนับว่าเนียน อย่างไรก็ตามเล็กเลียบด่วนไม่เชื่อว่าเหตุผลโยกสมศักดิ์ออกจากการดูแลกระทรวงยุติธรรมจะเป็นเพราะสมศักดิ์เริ่ม overaction เท่านั้น แต่ยังมีเหตุผลสำคัญอื่นๆ ดังนี้ หนึ่ง การโยกสมศักดิ์ไปดูกระทรวงสาธารณสุขแทนภูมิธรรมเป็นการลดโหลดงานรองอ้วนได้อย่างลงตัว อีกทั้งระยะหลังๆพบว่าสมศักดิ์กับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรที่ไปมีบทบาทเรื่องสุขภาพแห่งชาติประสานการทำงานกันได้ดี สอง การโยกสมศักดิ์ออกเอาพีระพันธุ์เสียบแทนเป็นการลดความเป็นตำบลกระสุนตกของพรรคเพื่อไทยได้ไม่น้อย เพราะที่ผ่านมาสมศักดิ์ถูกมองว่าทำเรื่องกฎหมายกฎกระทรวงเพื่อรองรับ วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ สองจุดหนึ่ง นะครับ พีระพันธุ์เป็นนักกฎหมายเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาก่อน ภาพลักษณ์ดูตรงไปตรงมาน่าเชื่อถือ จากนี้ไปเผือกร้อนก็จะตกอยู่ที่มืออาชีพ สองจุดสอง พีระพันธุ์รู้จักและสามารถพูดคุยกับกลุ่มต่างๆ ที่กำลังขับเคลื่อนกรณีนักโทษเทวดาให้เป็นนักโทษธรรมดา น่าจะหาจุดรอมชอมลงตัวกันได้ โดยไม่เสียหลักการของทุกฝ่าย สองจุดสาม พีรพันธ์รู้ดีถึงบริบทของบ้านเมืองยุคสลายขั้ว พีรพันธ์เป็นเพื่อนกับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์รู้อุณหภูมิบ้านเมืองทิศทางลม เขาคงไม่สุดโต่งถึงขั้นจะทำภารกิจลับแบบทักษิณโมเดล ในกรณียิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่อาจจะมีภารกิจลึกในเชิงกฎหมายที่เขาอาจให้คำแนะนำได้ ส่วนข้อสาม การมอบหมายงานกระทรวงยุติธรรม พร้อมกับตำแหน่งประธานบอร์ดอีกสี่บอร์ด เช่นประธานกรรมการปราบปรามยาเสพติด และอาจมีเป้าหมายเป้าประสงค์แอบแฝง เพื่อลดความร้อนแรงการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงราคาพลังงานที่เขากำลังทำ อันนี้อาจมีส่วนบ้าง แต่ฟันธงว่าพีรพันธ์ไม่ยอม สรุปสุดท้ายประสานเล็กเลียบด่วน ก็ต้องบอกว่างานนี้พรรคเพื่อไทยขอใช้บริการรองตุ๋ยในว่าดีลลับพิเศษเรื่องการสลายขั้วการปรองดองสมานฉันท์ยังไม่จบ ต้องเดินหน้ากันต่อไป มองแบบโลกสวยนิดก็ต้องบอกว่ารองตุ๋ยอาจทำให้กระบวนการยุติธรรมกรมราชทัณฑ์กลับมาเป็นผู้เป็นคนมากกว่าเดิม สวัสดี